嗨，大家好，我是明珠。สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเมนูข้าวไก่ทอดแกงกะหรี่หม่าล่านะคะ ซึ่งเราตัดเป็นจากแกงกะหรี่นะคะ จะใช้พริกหม่าล่ามาแทนแกงกะหรี่พริกแกงกะหรี่ค่ะ แล้วก็เรามาดูวัตถุดิบกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีนะคะไก่ค่ะ แล้วก็มันต้มมันบวดนะคะ แล้วก็กระเทียมสับขิงซอย แล้วก็หอมซอยค่ะพริกหม่าล่านะคะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว มีเกลือ มีพริกไทย มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีเหล้าจีน แล้วก็ต้มซุปกระดูกค่ะ เรามาดูวิธีทำการนะคะค่ะ เรามาหมักไก่ก่อนนะคะ ใส่น้ำมันงาไปนิดหน่อยนะคะ ก็เหล้าจีนค่ะ ตามด้วยเกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ขยำกันนะคะ ขยำหมักทิ้งไว้ก่อน เอาเวลาทำให้หมักไก่ทิ้งไว้ก่อนเลยนะคะ หมักไก่ทิ้งไว้ก่อนค่อยเตรียมเครื่องเทศนะคะ เตรียมวัตถุดิบค่ะ ทีนี้เรามาทอดไก่กันนะคะ อันนี้จะเป็นแป้งทอดกรอบนะคะ แล้วก็ชุบไข่นะคะ อันนี้เกล็ดขนมปังละเอียดนะคะค่ะ ทีนี้ก็ทอดไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ สีสวยมากๆเลยค่ะ น่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ เอาไว้เสด็จน้ำมันไว้ก่อนนะคะค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีผัดกันนะคะ ค่ะทีนี้ข้าวไก่ทอดแกงกะหรี่หม่าล่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ หอมหม่าล่านะคะ ใครสนใจก็ลองทำดูที่บ้านได้นะคะ วิธีทำง่ายๆเลยค่ะ อร่อยมากๆนะคะ มาชิมดูนะคะ ค่ะ ก็ลองทำดูที่บ้านดูนะคะ ใครที่ชื่นชอบอาหารจีนก็ติดตามช่องของเราไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีเมนูใหม่ๆมาฝากอีกเยอะเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เจเจ บ๊ายบาย